นี่มันกี่โมงแล้วคะเรานัดประชุมกันเก้าโมงไม่ใช่เหรอเพื่อนคุณทำไมยังไม่มาอีกคะ
ตอนนี้ก็เก้าโมงยี่สิบแล้วนะครับ
ถ้างั้นเราเริ่มประชุมกันเลยดีกว่าค่ะเสียเวลา เรื่องที่พวกคุณจะมาเสนอดิฉันวันนี้คือเรื่องอะไรคะ
เอ่อผมจะมาเสนอเรื่องการซื้อป้ายอลูมิเนียมคอนโพสิตครับ
โอเคค่ะ
Two thousand years later.
อ่าสำหรับเรื่องการจะซื้อป้ายของคุณนะคุณก็จัดการได้เลยนะคะดิฉันอนุมัติค่ะ แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหม
ขอโทษที่มาสายนะคะ
ท่านประธานคะเรื่องการเปิดกล่องรับบริจาคเราจัดเวรกันยังไงดีคะ
เราก็ต้องแบ่งคนไปให้พอดีกับที่สถาน
อุ๊ยขอโทษค่ะ
ถ้างั้นเรื่องงบก็ประมาณนี้แหละวันที่ก็ตามนี้เลยคุณเดี๋ยวทุกคนลองอ่านรายละเอียดอีกรอบนะคะส่วนถามลองเช็คอันนี้ให้พี่ทีนะว่าโอเคไหมเพราะว่าเดี๋ยวพี่ก็น่าจะ อ่ะอย่างเงี้ย ขอบคุณค่ะเดี๋ยวอ่านอีกรอบนะ อ่ะถ้างั้นในเรื่องของการจัดซื้อนะคะเดี๋ยวถามก็จัดซื้อป้ายอย่างนั้นได้เลยนะแล้วก็หลงที่ป้ายนี้ออกแบบไปแล้วเนาะก็ส่งให้ขามได้เลยส่วนรายละเอียดอื่นๆอย่างเช่นรายชื่อคนเข้าร่วมหรืออะไรอย่างเงี้ยน้องเดมก็เช็คให้พี่ทีนะคะว่ามันตรงตรงไหมแล้วก็ไปตามเช็คคนให้ด้วยนะ ถ้างานเรื่องป้ายก็สรุปเป็นสังกะสีเนาะเพราะเขาขอมาแล้วก็เอาไปทำซุ้มด้วยเขาขอมาเพราะว่าเขามีอยู่แล้วเขาอยากได้แบบอารมณ์วินเทจวินเทจอย่างเงี้ย
สังกะสีมันไม่โอเคหรือเปล่าคะ เพราะว่าถ้าเป็นงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยสังกะสีมันก็ดูแบบเป็นงานด้อยๆยังไงก็ไม่รู้อะ
ทำอะไรเขาขอมาเป็นสังกะสีค่ะเพราะว่าเขามี
แต่ว่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดีกว่าไหมคะสังกะสีก็ไม่โอเคอะมันหน้างานเราจะดูแบบ ดูไม่โอเคด้วยหรือเปล่า
งั้นก็สรุปเป็นสังกะสีเนาะก็ทางนู้นเขาขอมาแล้วเขาก็เตรียมไว้ให้เราแล้วแล้วเขาก็แบบอยากได้ความเป็นวินเทจอย่างนี้อ่ะอืม
งั้นเอาตามนั้นก็ได้นะคะว่าเราก็ตกแต่งให้มันดูดีขึ้นก็ได้ก็ได้หรือเสริมพวกเครื่องจักสานอะไรมันจะได้ดูมีการนำวัฒนธรรมเข้ามาด้วยหรือเปล่า
ได้ค่ะดิฉันเห็นด้วย อ่ะคุณถามสรุปเรื่องที่เราต้องไปลงพื้นที่อีกรอบที่สำรวจเนี่ยมีใครไปกับเราบ้างคะ
จริงๆผมกักไว้ประมาณสิบคนครับ
โอ้เยอะนะสิบคนเลยเหรอคะมีใครบ้าง
ก็มีท่านมีผมมีท่านมีผมมีท่านมีผมครับ
ถ้างั้นรายชื่อคนที่ไปกับเราก็มีแค่นี้เนาะไม่มีเพิ่มใช่ไหมคะ
อืมไม่มีค่ะ
อืมถ้างั้นก็เดี๋ยวยื่นได้เลยนะคะยื่นขออนุมัติได้เลย อ่ะ เดี๋ยวดิฉันขอไปรับโทรศัพท์ก่อนนะคะเดี๋ยวมา ก็สรุปถ้าเรื่องรับกล่องบริจาคเนาะเดี๋ยวเราก็จะออกทั้งหมดสี่วันแล้วก็จะแบ่งกันไปอาจจะให้ขามไปคุมวันที่สามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดมเดี๋ยวเดมไปคุมวันที่สี่ให้พี่นะแล้วก็อาจจะต้องมีการ เรียกน้องมาช่วยด้วยเพราะว่า เราอาจจะทำเองก็ไม่ไหวอาจจะต้องเรียกคนมาช่วยเพิ่มอะไรประมาณนี้